อ้าว มีหัวมาเสียบให้แล้วพี่น้องเดี๋ยวเอากลับวันนี้เลยครับนี่สบายผมเลยแหละ น้ำ โอ้เนาะ ตรงไหมพี่
ดูก่อนมันสูงมันต่ำ
ได้ไหม
อ๋อได้อยู่
น้องมาลงมาถ่ายคลิปไปแน่โอ้เอิ่นจนว่าไหม
ก็ถามว่าให้ลงไหมให้ลง
เอาก็เอิ่นไวๆอยู่เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวให้พี่แกเสียบแล้วก็ไปถอยขึ้นหางโรเบตให้ครับ จะได้ ไม่เสียเวลา เดี๋ยว นี่ ไม่ นี่แหละพี่น้องใหญ่ยาวขนเยอะ ใส่ได้เต็มพิกัดเลยครับ หมุนก่อนครับหมุนก่อนพี่น้อง ไป
ยังไม่เอาเฮ็ดไหน
ครับเดี๋ยวให้เขาเส้นให้
เดี๋ยวเฮ็ดนี่ไปออก
นี่ ก็ เดี๋ยว ต้องเอาลงหลุมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลงไม่ได้พี่น้อง
บ่ได้นะ
งั้น เอาลงดู เดินหน้าอีกเดินหน้าอีกเดินหน้าอีก เดินหน้าอีก อีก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  พอลง แจ๋ว นี่ โบกหน่อยพี่ช่วยโบกหน่อย ยาวครับทุกท่านก็ หาง8 เมตรนะครับ หลายคนก็บอกว่าให้ผมเอาหาง7 เมตร7 เมตรยี่อะไรเงี้ยแต่ว่าผมหาไม่ได้ครับ เพราะว่ามันมีแต่ไม่สวยครับ ราคา30กว่าไม่สวยแต่ว่าอันนี้30กว่าคือสภาพได้เลย ครับเหล็กสดด้วยนะครับ พี่อย่าสั่นดิพี่อย่าสั่นดิ <laughs> ตรงไหม เดินหน้าใหม่เอาตรงๆ ตรงไหม ตาม ตามเลยพี่ เดินหน้าใหม่ไหม ตรงไหม ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ยาวเลยพี่ได้อยู่มันจะเสมอกันพอดีแหละห่างข้างนิดหน่อย ยาวเลย เลยพี่ตามเลย ฮะ เป็นไงครับ ตอนเอาลงนี่แม็กคู่หรือวะ
ไปแล้วเนี่ย พอ จ้างมา มาซ้ายแล้ว
ไป
มาซ้ายแล้ว
เอาไปฝั่งนู้นนิดนึงฝั่งนู้นนิดนึง เบรกอยู่วะหางผมเบรกอยู่ไหมพี่ ฮะ เฮ้ยแกถอนยังไม่ถึงเนี่ย ไปพี่ไป ยัง อีกหน่อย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  อีกหน่อยอีกหน่อยพี่ ไปอีกหน่อย ไปอีกไปอีกแล้วค่อยตามทีหลังไปอีก ไม่ได้ เดินหน้าใหม่ เดินหน้าใหม่ มันมองไม่เห็น มันไม่ใช่ธรรมดานะครับ เอาตรงๆ <laughs> ไม่แกถอนไม่ถึงวันนี้น่ะ โอ้ เบรกอยู่ปะเนาะ โอ้อยู่ดิ มียางหลุน2 เส้นครับนี่
เลยมาเลยเนี่ย
ยังครับยังขึ้นไม่ได้นะพี่น้อง
เอาไหมขึ้นได้ไหม
ไปก่อนตาม
ตามเลย ตามไม่ทันแล้วเลยแล้วเดินหน้าหน่อย
เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหักซ้าย
พอ ไปตรง
เบรกหางอยู่ไหม
ตรงไป นั่นแหละตรงไปเลย อย่าตามดิ
ไปตาม
ตรงไหม ไม่เอาไม่ได้แล้วนะ ตามเด็ดตรงไป พอ ถอย
พี่อย่าพูดดังแกตกใจ
ตรงไปเลยนะตรงไป ตามตรงไป ตรงไป ไปได้
เออไป
เลย
หักขวาหักขวา
ตรงไป
หักขวาหน่อยเออ
หักขวาหน่อย
ได้แหละหักขวาลูกมันจะไปซ้าย ไปอีกไปอีกยาวยาวก่อนตามตามนี่ตาม
ตามไป ตามไป
ตามตาม
ตรงไป ตรงไป
หักซ้ายหน่อยหักซ้ายหน่อยหักซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อยนั่นแหละ ตามไปเรื่อยๆทีนี้ ไป นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก นิดหน่อยไม่เป็นไร ยาวเลยหักซ้ายหน่อยพี่ เฮ้ยหักขวาหักขวาหักขวา ไปยาวยาวเลย ตรงเลยตรงเลย นิดหน่อยไม่เป็นไร ต้องมานี้ยาวเลยพี่ยาวเลย เดี๋ยวชนแล้วบอก ของแท้ครับพี่นี่ ไปเลยเอาชนหลังเลยไหม อ๋อ ลองล้อพี่ลองล้อ ลองล้อหน่อย
เลี้ยงงูไหลไวไปอ่ะ
ไม่แกยังไม่ถึง เพิ่งได้ขวดน้อยเองเนาะ ปกติแก2 ขวดน่ะ หวานเจี๊ยบเลยครับพี่น้องอ่ะโอเคครับ นิดเดียว พร้อมปากหอมคอครับเดี๋ยวเจอกันอู่ปลาเหลาครับเราติดตามกันคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้เดี๋ยวลำลาทุกท่านไปก่อนนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ